เอ้าหวัดดีค่ะยายพวบ
มาไหนสิ
อ๋อฉันมาวัดค่ะ
อ๋อมาแต่วัดเออ
อันเดี๋ยวใส่เกือกไม่ใส่อะค่ะถือถือมันนั่นนะคะ ไม่คาดหน้ามีแท่งตีนนะคะยายพวบ
น้ำมาแต่งไม่กับกวนเพราะว่าแต้วนี้มันนิดกันแล้วกับกวนน้ำมันไม่แต่ง
นิดกันแล้วกับน้ำแถวนี้วะ แต่ใส่ไม่ใส่อะค่ะเกือก
อ๋อกูไม่ใจแลเดี๋ยวมันตีเกาเสียอะไรสิเออนี่ลูกเต้าเจอมาแต่กรุงเทพน้องแต่ไอ้จิ้มมาแล เออกูเลี้ยงมันแหลกแหลกแหลกหนูแหลกตีนแต่ว่าโอ้ยนี่โอ้ยแต่ว่าตีนเลวเออ
ยายพวบใส่แต่ค่ะไม่ใส่เดียวเลยไม่ได้แทงตีเนาะค่ะแกแล้วเป็นเพลกันหลักษายากันค่ะค่ะ
ซื้อปันเนียมันอยู่ได้นานนานมันไม่อยู่นาน กันตาเราใจถึงเดียวมันตีเกาแต่ไรสิแต่กันตาตื้อปันนี้มันไม่นาน
ถึงอีไปไหนคะนี่
กูชอบเดินและแถวนี้เพราะว่าบรรยากาศมันดี อากาศแถวนี้ก็ยังไม่มีพัวที่
ฮะ บรรยากาศยังไม่มีพัว บรรยากาศยังไม่มีพัวนี่คือ
อากาศบริสุทธิ์และไม่มีพัวนั้น
บรรยากาศยังบริสุทธิ์อ๋อ <laughs> บรรยากาศยังบริสุทธิ์ไม่มีพัว ค่ะยายพัววันนี้ค่ะไอ้ก็ลกจังกันขึ้นกับบ้านก่อนเร็ว
เดี๋ยวก่อนใจก่อนตื้อปันนี้แหละไม่ได้นาน